สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อค่ะเด้อ ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะพี่น้องค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้อากาศเย็นๆค่ะแต่ว่าแดดอยู่แต่ว่าเป็นอากาศหนาวๆเนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะพี่น้องค่ะ กินกับบักพริกน้ำพร้อมเด้อค่ะเด้อพริกสดเนาะค่ะเนาะ <coughs> กับหอมค่ะพี่น้องค่ะหอมป้อมเนี่ยนะ กับกะปิค่ะพี่น้องค่ะกะปิกับพริกสดเนาะ กินขอยก็กินประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ มากินนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวนำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเด้อพี่น้องค่ะเนาะกินกับหยังล่ะพี่น้องค่ะกินกับกะปิน้ำเด้อพี่น้องกะปิแล้วก็บักพริกค่ะพี่น้องค่ะ กะปิแล้วก็พริกสดเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็หอมผักชีจีนน้ำเด้อมานี่ค่ะพี่น้อง ผักมีแค่นี้ค่ะ <coughs> อันนี้กะปิเนาะพี่น้องค่ะกินกับกะปิน้ำ กินกับน้ำค่ะพี่น้องค่ะอันนี้น้ำสับปะรดค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะเนาะส่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยฮ้อนห่วยๆอยู่พี่น้องค่ะ โอ้ยเส้นอืดเบิดแล้ว ซัวจะได้กินพี่น้องค่ะ โอ้ยผสมก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เส้นอืดเบิดแล้ว เส้นเล็กค่ะพี่น้องค่ะบ่ค่อยเป็นเส้นเด้อมื้อนี้เส้นอืด เอาอือหือ กระเด็นเกือบเข้าตาพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ แล้วซดน้ำก่อนค่ะ โอ้โห อืม โอ้ยน้ำซุปสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ บ่ค่อยเป็นเส้นค่ะพี่น้องค่ะ ลวกไว้โดนเนาะแต่ว่ามันร้อนอยู่ค่ะ ส่วนจะได้กินเด้อพี่น้องค่ะมันร้อนอยู่ อือหือ ส่วนจะได้กินพี่น้องค่ะ <coughs> เส้นอืดเบิด ปล่อยมันเย็นก่อนนะที่จริงมันร้อนนะพี่น้องค่ะ เออเอา เส้นบ่ค่อยเป็นเส้นพี่น้องมันเส้นอืดเนาะมันเส้นขาด แซ่บคือเก่า <coughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วพี่น้องค่ะ เอาลูกชิ้น อือหือ อือหือสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย อ่าลูกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูน่ะพี่น้อง อือหือ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส มันมีกะปิเอาบ่มีน้ำตกพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ <coughs> แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่ อือหือแซ่บค่ะแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูน้ำใสนะบ่แม่นน้ำตกพี่น้อง กินแบบใดเนาะ กะปิพี่น้องค่ะ กะปิกับพริกเด้อพี่น้องกินแบบนี้เนาะบ้านข่อยกินแบบนี้นะพี่น้อง จังหวัดข่อยอยู่กินแบบนี้เด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้องค่ะมาเด้อ บ้านข่อยถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้องมีกะปิค่ะ ถ้าร้านไหนบ่เอากะปิใส่น้ำนี่นะเขาบ่ค่อยเข้าร้านพี่น้อง เนาะ เขตจันทบุรีระยอง ปราจีนสระแก้ว ชลบุรีเนาะเขากินก๋วยเตี๋ยวแบบว่าต้องมีกะปิพี่น้อง ตลาดพร้อมเด้อพี่น้องค่ะต้องมีกะปิ อืม ของแก้ม อันนี้พริกก็ต้องแบบนี้พี่น้องค่ะ อืม อือหือ มาเด้อค่ะเด้อแซ่บอยู่ อือหือแซ่บพี่น้องค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูเปื่อยดีดีนุ่มดีพี่น้อง <coughs> อืม เปื่อยนุ่มดี อืม ผักพี่น้องค่ะ ผักนี่ใบอ่า ใบยังหรอพี่น้องค่ะ ผักสีจีน ตามที่จริงต้องมีถั่วงอกน้ำเด้อพี่น้องค่ะอันนี้บ่มีเนาะนี่ ทุกร้านต้องมีพี่น้องค่ะแถวบ้านจังหวัดเขาอยู่นะ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวบ่มีกะปิเขาจะบ่เข้าร้านเว้ย กะปิพริกสดพร้อม มาเด้อค่ะเด้อ อืม อือหือ แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ หมูนุ่มคักพี่น้อง <coughs> มักหมูไว้เป็นคืน ยังนุ่มเลย อือหือ กัดพริกต่อพี่น้องค่ะ กัดพริกกับกะปิเด้อของแซ่บ เฮ้ เห็นบ่คะ อืม หมูนุ่มๆพี่น้อง แซ่บนัว <coughs> ก๋วยเตี๋ยวซ้ำไงพี่น้องค่ะ อืม ลูกชิ้น กะปิจ้ำแจ่ว บักพริกคุยกะปิพี่น้อง แซ่บค่ะแซ่บไปเด้อ อืม กะปิกุ้งย่างดีเด้อพี่น้องค่ะ <coughs> กะปิบ่ไข่เค็มเด้อ กะปิมาจากชลบุรีระยองพี่น้องค่ะ อืม กะปิกุ้งแท้เด้อ กะปิกุ้งอร่อยๆพี่น้อง อืม ซื้อเจ้าประจำนะพี่น้องค่ะ ซื้อกะปิซื้อตะกับเจ้านี่พี่น้อง กะปิเจ้าประจำ กะปิแท้ มันจะบ่เค็ม อืม โอ้ยแซ่บพี่น้องค่ะ เผ็ดแล้วเด้อพี่น้องค่ะ อือหือ เผ็ดเผ็ดเผ็ด คำสุดท้ายพี่น้องมันเผ็ด อืม คำสุดท้าย เผ็ดแล้วบ่ไหวแล้ว คำสุดท้ายค่ะมาเด้อมาเด้อ อืม คำสุดท้าย ท้ายสุด อืม อืม ขออนุญาตปิดคลิปเด้อพี่น้องค่ะแล้วกินต่อเนาะมันเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ